องคนนี้
เออไม่รวมบอสนะไม่รวมบอส
เออ
ไม่รวม
นักร้องสิบสองคนนี่เขาสิคัดเลือกในหนึ่งเดือนนี่ตารางให้เลยว่า น้ำอูน
ไปแท็กไหน
น้ำอูนทำงานหนึ่งถึงห้านะ
เออ
แอนนี่ห้าถึงหกนะ
อืม
ซีแกมเอาไปเรียนหนังสือด้วยใช่ไหมโอเคเดือนนี้ได้แค่เจ็ด ถึงสิบนะ อาร์ตเอาไปอาร์ตสิ สมมติใครอ่ะยูริ
ยูริ
ยูริ
สิบห้าถึงยี่สิบนะ
ก้องวายุอะไรอย่างเงี้ยเนาะเจนนี่
เอออะไรอย่างเงี้ย เหมือนมันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรตารางงาน
เป็นตารางงานจริงๆอ่ะ
ต่อเดือน
ต่อเดือน
จริงๆอ่ะตรงนี้มันก็ส่งผลดีต่อศิลปินด้วยตรงที่ว่าอย่างเช่นบางคนมีภาระเนาะอย่างเช่นซีเกมเขาต้องไปโรงเรียนลีโอต้องไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าครูเนี่ยก็ไปสอนใช่
มีตารางมากขึ้น
อ่าคุณคร
ไหม เออคูรูต้องไปสอนอย่างเงี้ยแล้วก็หรือว่าบาง
คุณจูนเราต้องไปสอนอีก
หรือว่าบางคนเขาก็อาจจะแบบมีธุรกิจส่วนตัวอย่างที่พี่เจนนี่อย่างเงี้ยเขาก็มีการขายของออนไลน์ต้องไปแบบนู่นนั่นคือแต่ละคนอ่ะเอาง่ายๆใช่ใช่ใช่เดือนหนึ่งมันจะมี
อ่า ชินจังก็จะมีธุรกิจอีก
เปิดร้านชาบู
เดือนหนึ่งมันมีสามสิบวันใช่ไหมเขาก็จะได้ manage ตัวเองว่าฉันต้องไปร้องเพลงออกคอนเสิร์ตเนี่ยอาจจะประมาณสิบห้าวันอีกสิบห้าวันที่เหลือฉันอาจจะต้องไปฝึกซ้อมตัวเองด้วยนักร้องในค่ายเยอะมันก็ต้องแบบทำอย่างก็ได้ให้ตัวเองแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวยกตัวอย่างวันนี้ให้ดู
ให้ตัวเองแบบอันนี้ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ
ผัดเวรกันเนาะประมาณนั้น
ผัดเวรกันหน่อยอะไรประมาณนั้นทุกคนก็จะได้จะได้เห็นแบบว่าแบบ
อ่าวันนี้วันนี้ตอนนี้ตัวอย่างวันแรกเนาะเนี่ยงานหนึ่งวันเป็นอย่างนี้โกกีคืออย่างเงี้ยอาบอสไม่ต้องนับนับใครบ้างวันนี้มียูริมีสกายมีนั่นนี่นู่นนู่นคือ
เออ feedback เจ้าของ
ไม่ครบนะถ้าสังเกตสังเกตคือ
ผัดเวรกัน
อ่าเจนนี่ไม่ได้มา ใครไม่มาอีก
ซีแกมลีโอ
ซีแกรมลีโอไม่ได้มาเนี่ยซีแกรมลีโอเจนนี่ไม่ได้มา
เกมลีโอ
ยกตัวอย่างเลยคือบอเดมาก็คือว่าบอเดมาเลยบอเดในตาราง แล้วเราจะทีเนี้ยต่อไปเนี้ยในตารางคิวงานอ่ะต้องต้องขึ้นนะว่าใครบ้าง
ใช่
เพื่อ เอฟ ซี ได้รู้ว่ากูจะไปหาลูกกูวันไหน
อืม
นอกจากคอนเสิร์ตจังหวัดแล้วโปรเจกต์อื่นแล้วยังต้องบอกว่าซีเกมลีโอน้อยๆอีกนะ
ออก เออ
เอ่อพี่เขาถามว่าแต่อยากดูครบต้องจ้างเต็มวงแบบนี้บอกแม่
ใช่
ใช่
ก็นี่อ่ะอีกเป็นอีกหนึ่งกรณีก็คือวงใหญ่ห้าชั่วโมงเนี่ยเราไปหมดอยู่แล้ว
วงใหญ่ห้าชั่วโมง
อ่าเพราะว่ามีเวลาเล่นมีเวลาร้อง
ซึ่ง ด้วยความที่เวลามันเยอะมากห้าชั่วโมงบวกกับเออเขาเรียกว่าอะไร budget ก็ถึงด้วยอะไรเงี้ยแบบว่าจะมันเป็นวงไงไหมทุกคนได้โชว์ศักยภาพเต็มที่อยู่แล้วนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นสองชั่วโมงเอาง่ายๆงานกับไปเที่ยวเวที
อืม
เหมือนแล้ว
พุละเพลงนี่ก็คือเบิร์ดแล้วจริงๆนะเพราะนักร้องมันเยอะมาก
อืม
ใครที่ไม่ได้ไปคอนเสิร์ตก็ไลฟ์สดขายของหรืองานอะไรที่
มันก็จะมีกิจมันก็จะมีกิจกรรมต่างๆตามเข้ามาบางคนเขาอาจจะแบบว่า
ที่มีเงินเข้าดีกว่า
หางานหาเจ้าของคือมาไลฟ์สดช่วยบริษัทบ้างหรือว่าอาจจะไปร้องเพลงที่ร้านฟินคลับหรือว่าอาจจะแบบไปทำธุรกิจส่วนตัวไปเคลียร์ภาระตัวเอง
ฟินขับก็เยอะอยู่
ใช่
ตามนั้นเด้อจ้าแม่แม่ผู้ใดอั่น เป็นแม่แม่บ้านรักผู้ใดก็ติดตามข่าวติดตามข่าวถามลูกเจ้าของถามเด็กๆในโตเกียวว่าเจ้าของ ที่เจ้าของติดตามน่ะว่า งานนี้ลูกได้ไปไหมงานนี้ลูกได้ไปบ่หยังถามกันดีดีเด้อแม่แม่เดี๋ยวจะ อั่นไปหน้างานแล้วว่าอุ๊ยก็นึกว่ามาบ่ได้มาติสิเสียอกเสียใจบ่แม่นหยังดอกค่ายเพลงมันก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยเรื่อยเนาะแม่แม่คันสิเอาไปทุกคนคือน้องโกกิว่านั่นล่ะ สองชั่วโมงได้ร้องผู้ละเพลง <laughs> ค่ายเพิ่นใหญ่ขึ้นแล้วเนาะจ้า คันผู้ใดอยากเบิ่งทุกคนเนาะ จัดไปจ้า วงใหญ่ ห้าชั่วโมง เข้าใจต้องเข้าใจ อั่น ผู้ใหญ่บ้านนำเนาะ แม่แม่เนาะ เข้าใจว่า วิธีการบริหารงานน่ะแหม บริหารงานบริหารค่ายของเพิ่น เพิ่นคิดดีแล้วล่ะ เทิงเด็กเด็กแต่ละคนนี่มีภาระต่างกัน ผู้ไปสอนแหน่ ผู้ไปเรียนแหน่ เพิ่นก็ต้องเฮ็ดจั่งซั้นเนาะจ้ะ สาวบึงกาฬว่าถูกต้องแล้ว ตาตูบตาโปเบิดพี่น้อง เมื่อคืนนี้ผู้ใดเบิ่งไลฟ์สดจนจบคือจั่งสาวบึงกาฬบ่ ตาโปเบิดเบิ่งแหน่ ตีสามตีสี่ค่อยได้นอน ไลฟ์สด อั่น จบตีสอง ผู้ใหญ่บ้านลงมาจ่ายเงินลูกลูกโตเกียวมิวสิคอีก สาวบึงกาฬเบิ่งต่ออีกจ้ะ สั่วสิได้หลับได้นอนเบิ่งแหน่ ตาตูบตาโปเบิดตอนนี้ปวดหัว ผู้ใดเบิ่งคักเบิ่งแหน่คือสาวบึงกาฬบ่จ้า เอ้า คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายมาบอกแจ้งข่าวแม่แม่ส่ำนี้ล่ะว่า ต่อไปนี้ให้แม่แม่ถามลูกลูกเจ้าของว่างานนี้ลูกได้ไปบ่ งานอยู่จังหวัดนี้ลูกได้ไปบ่ ถ้าแม่แม่สิไป อั่น หาลูกมันสิเสียเที่ยวเนาะ แต่ว่าที่จริงสาวบึงกาฬก็อยากให้ไปเบิ่งเบิดซุคนนั่นล่ะ ถึงลูกลูกสิบ่ไปก็ไปหาลูกคนอื่นก็ได้เนาะแม่เนาะ รักค่ายโตเกียวน่ะแหม อาจจะมีพิเศษแหน่ แต่ว่าคันลูกลูกบ่ได้ไปก็ไปให้กำลังใจเด็กเด็กคนอื่นจั่งซี้น่ะจ้ะ ไปจับไม้จับมือไปให้มันเต็มร้านเต็มเวทีเต็มเดิ่นเต็มสนามงานจัดเลี้ยงน่ะแหม ผู้จัดเพิ่นจะได้เห็นว่าคันโตเกียวมิวสิคมานี่คนเต็มสนาม คนล้นสนาม ให้เพิ่นได้จ้างหลายหลายจ้ะ ให้ผู้จัดแต่ละผู้จัดนี่เห็นว่าป๊าด คันจ้างโตเกียวมานี่คือกำไรกับกำไรจั่งซี้แหมจ้ะ ไผอยู่ใกล้ก็ไปเลยจ้ะ โตเกียวมิวสิคอยู่หม้องใดฟ้าวไป ฟ้าวกินข้าวอาบน้ำไปแต่วันจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะจ้าแม่แม่ เอาข่าวมาบอกจ้า บอกข่าวบอกคราวกัน